สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนมิถุนายน คลิปนี้เราก็มาดูดวงรายเดือนกันต่อ เป็นการอ่านที่ภาพรวมนะ อ่านที่ดาวจรเท่านั้น เกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วยนะ สำหรับผู้ที่เกิดราศีกันย์ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยาจนถึง 16 ตุลา แต่ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ถ้าคุณทราบเวลาเกิดระวางลัคน์อยู่ที่กันย์จะดูได้ตรงกว่านะ เดือนนี้ดาวพุธดาวประจำตัวของคุณตั้งแต่วันที่ 2 พฤษภาจะอยู่ในภพสุภะ ชีวิตพลิกฟื้นเลย จากที่ซึมเศร้าเหงาหงอย ท้อแท้ทำอะไรติดขัด คุณจะกลับมาคิดใหม่ คิดแต่สิ่งดีๆที่จะทำให้ตัวคุณมีกำลังใจ มองโลกในแง่ดี ให้อภัยทำให้ใจคุณเบาขึ้น อาจจะถือโอกาสนี้ทำบุญทำทานเพื่อให้จิตใจเบิกบานบางท่านอาจจะมีการเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างประเทศ ได้เดินทางแบบไม่คาดคิดหรือมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ดาวพันธุที่อยู่ในภพมรณะทำให้คุณอาจจะพึ่งใครไม่ค่อยได้นะ มีญาติพี่น้องเหมือนไม่มี เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องพึ่งพาตัวเอง วันที่ 18 มิถุนาดาวพุธดาวประจำตัวเข้าภพการงานดาวเป็นเกษตร คุณก็จะมีพลังขึ้นเลยนะ หันมามุ่งมั่นโฟกัสในเรื่องของงาน ทำมาหากินเก่ง มีความรับผิดชอบดี ปัญหาและอุปสรรคของคุณในเดือนนี้ คือเสาเจ้าเรือนปุตตะที่อยู่ในภพอริ ราหูเจ้าเรือนอริอยู่ในภพมรณะ ส่งผลให้จะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาให้คุณต้องแก้ไข มีความกดดันสูง ดูแลสุขภาพด้วยนะ จะเจ็บป่วยบ่อยๆ หรือมีเรื่องกุ้มใจเกี่ยวกับบุตรหลานบริวาร บุตรหลานบริวารลูกน้องหัวดื้อ หรือว่าไปคบเพื่อนที่พากันไปทำเรื่องไม่ค่อยดี สร้างหนี้สินให้ ทำให้คุณเดือดเนื้อร้อนใจ เสียเงินเสียทอง ตัวคุณเองก็อย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นมาก อะไรที่นิ่งได้ก็นิ่งนะ อย่าไปเจ็บร้อนแทนคนอื่น ไปออกตัวแทนคนอื่นเยอะ จะมีเรื่องเดือดร้อนตามมาภายหลัง ในด้านการงาน ดาวพุธดาวการงานอยู่ในภพสุภะ คุณจะมีโอกาสดีๆเรื่องของงานเข้ามา ได้ใช้ความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เจ้านายผู้ใหญ่ก็ให้โอกาสนะ ผลักดันให้คุณก้าวหน้า คุณจะมีความคิดนอกกรอบ ไอเดียบางไอเดียที่ไม่คิดว่าจะเป็นไปได้ แต่คุณสามารถที่จะทำให้มันเป็นไปได้ การติดต่อธุรกิจการค้ากับต่างประเทศประสบความสำเร็จ มีโอกาสได้เดินทางไปดูงานไปอบรมสัมมนาต่างประเทศ วันที่ 18 มิถุนาดาวการงานเข้าพบการงานดาวเป็นเกษตร คุณก็จะมุ่งมั่นนะมีความมุ่งมั่นในชีวิตสูงลุยงานจริงจังทำงานแบบไม่กลัวหนักไม่กลัวเหนื่อยทำงานด้วยความมั่นใจมีภาระความรับผิดชอบหลายอย่างได้รับมอบหมายหน้าที่การงานเพิ่มแต่คุณจะทำให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีประสบความสำเร็จในชีวิตบางคนอาจจะเริ่มต้นทำธุรกิจของตัวเองดาวอาทิตย์เจ้าเรือนวินาศก็ตามมาอยู่ในภพการงานคุณที่ทำงานคนเดียวพวกครีเอทีฟต่างๆงานที่ต้องใช้ความคิดใช้ไอเดียสร้างสรรค์คุณจะมีความคิดแปลกใหม่มีความคิดที่แบบว่าไม่คิดว่าจะคิดได้อะไรแบบเนี้ยเนาะทำงานอยู่เบื้องลึกเบื้องหลังทำงานที่เกี่ยวกับการค้นคว้าวิจัยหรืองานที่ต้องมีการปรับรูปแบบการทำงานอยู่เสมอ งานเกี่ยวกับต่างประเทศมีความสำเร็จดีมาก ในด้านการเงินดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนสุภะและดาวการเงินของคุณอยู่ในภพลาภะคุณจะมีความสำเร็จมีความก้าวหน้าในเรื่องของลาภผลเงินทองหาเงินเก่งนะมีสติปัญญาดีมีไหวพริบมองเห็นช่องทางในการทำมาหากินมองเห็นโอกาสในการเพิ่มรายได้การเงินของคุณจะคล่องตัวมากมีเครดิตเรื่องการเงินดีมีโชคลาภมีโอกาสดีๆเข้ามาหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองประสบความสำเร็จ ดาวศุกร์กับอังคารคู่มิตร อยู่ด้วยกันในภพลาภะนะมีคนสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนมิตรหรือผู้ใหญ่มีโชคลาภจากการเดินทางการพบปะผู้คนการเจรจาธุรกิจการค้าส่งผลดีเพื่อนจะแนะนำช่องทางการหารายได้ให้ทำให้คุณมีรายได้พิเศษมีรายได้เพิ่มได้เงินจากการขายอสังหาได้โชคลาภได้มรดกแบบไม่คาดฝัน ในด้านค่าใช้จ่าย ระวังในเรื่องของสุขภาพนะไม่ว่าจะเป็นสุขภาพของตัวเองสุขภาพของผู้ใหญ่ในครอบครัวเสียเงินในส่วนนี้ค่อนข้างมากมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัยซ่อมบ้านซ่อมรถ หรือมีเหตุให้คุณต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงถิ่นฐานที่อยู่นะอาจจะไปต่างประเทศหรือว่าไปต่างถิ่นที่ไกลจากถิ่นกำเนิดของคุณมากๆในด้านความรักดาวพฤหัสบดีดาวคนรักคู่ครองของคุณเป็นราชาโชคอยู่ในภพมรณะ คุณที่มีครอบครัวแล้วต้องอาศัยความใจเย็นมากๆนะ อะไรที่ผ่านได้ก็ผ่านนะไม่ต้องจริงจังซีเรียสเป็นเรื่องไปหมดซะทุกเรื่องเพราะว่าดาวคนรักที่อยู่ในภพมรณะมันมีโอกาสที่จะห่างเหินกันมีโอกาสที่คุณจะผิดหวังเสียใจเพราะคนรักคู่ครองหรือคนรักคู่ครองของคุณเจ็บไข้ไม่สบาย แล้วราหูกับพฤหัสเนี่ยเป็นดาวคู่หลอกคู่ลวงนะเป็นดาวที่อาจจะถูกโกง ต้องระมัดระวังมากๆนะจะไปลงทุนทำอะไรกับใคร เตือนคนรักคู่ครองของคุณด้วย ส่วนคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบเจอความรักได้เหมือนกัน อาจจะเจอกันแบบไม่ตั้งใจนะ เจอกันโดยบังเอิญ ถ้าคนที่เข้ามาเป็นต่างชาติต่างภาษา อันนี้แก้เคล็ดมรณะได้พอสมควร แต่ว่ามันมีดาวอริเข้ามาเกี่ยวข้องกับดาวคนรักคู่ครองด้วย ถ้าจะว่ากันจริงๆ ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีนักสำหรับชาวกันย์ที่จะโฟกัสในเรื่องของความรัก เพราะว่ามันอาจจะยังติดเงื่อนไขยังติดปัญหาหลายอย่าง คนที่เข้ามาอาจจะยังไม่เคลียร์คัดชัดเจน เขายังมีพันธะผูกพัน หรือความสัมพันธ์ของคุณ แรกเริ่มเหมือนดี แต่ว่ามันอาจจะไปต่อไม่ได้ แล้วอย่างที่บอกนะ มันมีทั้งราหูกับพฤหัสอยู่ด้วยกันเนี่ย บางทีคนที่เข้ามาเขาอาจจะหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างนะ มีความเล่ห์เหลี่ยมเข้ามาหาคุณ อันนี้ชาวกันย์ต้องพิจารณาดูดีๆ แล้วดาวพฤหัสอยู่เนี่ยประมาณ1ปี คุณจะพ้นจากมรณะก็คือประมาณเมษาปีหน้านะ ถ้าจะให้ดีจริงๆ กันเนี่ย1ปีจากนี้นะ คุณโฟกัสในเรื่องของการงาน คุณโฟกัสในเรื่องของการเงิน อันนี้ดีกว่านะ ในเรื่องของความรักไม่ต้องซีเรียสอะไรกับมันมาก มีเข้ามาพอกระชุ่มกระชวย เป็นกำลังใจเป็นพลังใจก็โอเค แต่ว่าอย่าไปทุ่มเทมาก เผื่อความรักให้ตัวเองด้วย คือช่วงเวลาปีนี้ชาวกันย์นะ คุณอย่ารักคนอื่นมากกว่าตัวเอง แล้วคุณก็จะผ่านไปได้นะ เดี๋ยวปีหน้า ดาวคนรักคู่ครองของคุณเนี่ย ไปเข้าภพสุภะ อันนั้นดีมากเลย ดีกว่ามรณะแน่ๆนะ ถึงตอนนั้นแล้วคุณไปโฟกัสในเรื่องของความรักก็ยังไม่สายนี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนมิถุนายน ขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการแชร์ ขอบคุณทุกการติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า